กาญจนบุรี กฟผ. สองเขื่อนใหญ่ พบสื่อมวลชน EGAT Meet the Press สองพันยี่สิบสี่ พร้อมการนำเสนอโครงการ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องบรรยายอาคารราชานุรักษ์ เขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนวชิราลงกรณ และเขื่อนศรีนครินทร์ จัดกิจกรรม โดยมีนายสกล อักษรธนาวัฒน์ ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ นายไพฑูรย์ สมบูรณ์ชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนศรีนครินทร์ นายวิมลชัย มงคล ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โครงการ พร้อมด้วยผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงานเขื่อนวชิราลงกรณ และเขื่อนศรีนครินทร์ ร่วมกิจกรรม กฟผ.พบสื่อมวลชน EGAT Meet the Press ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้สื่อมวลชนได้รับทราบเกี่ยวกับการดำเนินงาน โครงการต่างๆในปัจจุบัน และโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของกฟผ.รวมทั้งประชาสัมพันธ์กิจกรรมของเขื่อนวชิราลงกรณ และเขื่อนศรีนครินทร์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งยังเป็นการส่งเสริมการยอมรับ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจของกฟผ.รวมถึงสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างกฟผ.และกลุ่มสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อีกทั้งเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โอกาสนี้ได้นำเสนอโครงการที่น่าสนใจของทั้งพื้นที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนศรีนครินทร์ รวมถึงชี้แจงเกี่ยวกับโครงการโรงงานไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำ ก่อนนำคณะชมร้านกาแฟร้านสายชล และพาคณะลงนั่งเรือล่องไปชมริมฝั่งของอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งมีแพพักอยู่ริมฝั่งอยู่เป็นจำนวนมาก ก่อนล่องไปชมบริเวณพื้นที่ที่จะก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ เขาตามี อยู่ในพื้นที่ตำบลนาสวน อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ โดยโครงการนี้จะสามารถเสร็จเต็มรูปแบบในระยะเวลาประมาณ หก ปี ส่วนกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของเขื่อนวชิราลงกรณ์ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นเจ้าภาพร่วมการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามที่ ห้า ในระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นเจ้าภาพร่วมการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นานาชาติ รายการ Thailand บี เอ็ม เอ็กซ์ Cup สาม วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ เป็นเจ้าภาพการแข่งขันจักรยาน หนูน้อยขาไถ ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามที่ ห้า สำหรับระดับน้ำในเขื่อนทั้งสองเขื่อน ณ เวลานี้ มีอยู่ที่ระดับเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของในช่วงเวลานี้ ซึ่งมีมากกว่าในปีที่ผ่านมา ยังสามารถรองรับน้ำได้อีก และสามารถกักเก็บน้ำไว้ในช่วงหน้าแล้งเพียงพอของปีนี้ และหากโครงการพลังงานแสงอาทิตย์เสร็จ โครงการภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะสามารถรับพลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณเกือบ สองร้อย เมกะวัตต์ในช่วงแรก และหากโครงการเสร็จสิ้นเต็มรูปแบบที่วางโครงการไว้ จะสามารถได้กระแสมากกว่าถึง เจ็ดร้อย เมกะวัตต์ โดยในช่วงกลางวันเราจะสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ ส่วนกลางคืนเราก็ใช้พลังงานน้ำทดแทน
นะครับก็จะมีกิจกรรมที่ทางเขื่อนแม่กรนะครับจัดร่วมกับเทศบาลทองผาภูมินะครับ ในชื่องาน แคมปิ้งวิ่งปั่นซีซั่นที่สองนะครับโดยจัดงานในวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า ธันวาคมนะครับสำหรับในต้นปีหน้านะครับเขื่อนขุนกรจะครบรอบ สามสิบเก้า ปีเขื่อนขุนกรนะครับโดยจะจัดงานครบรอบรัฐพิธีเปิดเขื่อนนะครับในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหลังจากนั้นนะครับ เดือนมกราคมเช่นเดียวกันนะครับวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มกราคมนะครับก็จะร่วมกับสมาคม กีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับจัดการแข่งขัน กีฬาจักรยานประเภทถนนนะครับโดยมี ห้า ชนิดประเภทนะครับระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มกราคมนะครับเป็นสนามแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะเดือนกุมภาพันธ์ถัดไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะจัดการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยสนามที่หนึ่งรวมทั้งหนูน้อยขาไถ สนามที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเดียวกันครับ
อ่าลองพูดถึง
ของผมนี่สลับกันมา
ก็ในส่วนของเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้นะครับ
สตง สองปีมาทีเพราะฉะนั้นตรวจสอบภายในเขาจะสลับกับ
เรามีกำลังผลิต ณปัจจุบันนี่คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเมกะวัตต์นะครับทั้งหมดห้ายูนิต
สตง ปีที่สตงไม่ตรวจสอบแต่นาวเขาจะตรวจ
นะครับ ยูนิต หนึ่ง สอง สามนี่ก็เป็น
เพราะฉะนั้นโดนทุก
เดินเครื่องปล่อยน้ำอย่างเดียว ส่วนอีกสองตัว ยูนิต สี่ ยูนิต ห้า เนี่ยสามารถที่จะสูบน้ำกลับขึ้นมาข้างบนนะครับเป็น
ตอนโควิดนี่ก็ มาไม่ได้ส่ง
ถือว่าเป็นพลังงานที่หนึ่งนะครับ ในช่วงกลางคืน โหลดไฟที่เหลือ
แต่แต่ก็แล้วแต่นะครับ
นะครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนเราก็เอามาปั๊มน้ำสูบขึ้นไปเก็บไว้ข้างบน
ปีไหนจะเปลี่ยนได้ ด้าน
แล้วก็ถ้า
จัดซื้อจัดจ้างหรือจะด้าน
มีความต้องการใช้น้ำในวันต่อไปนะครับเราก็จะปล่อยน้ำลงมาเพื่อเป็นการใช้พลังงาน
โครงการ โครงการกองทัพ แล้วแต่ ปีไหนจะมาตรวจเข้มด้านซี
อย่างคุ้มค่านะครับ
เอส อาร์
อันนี้เกี่ยวกับหัวเขื่อนนะครับ แล้วก็
ซี เอส อาร์ นี่จริงๆถ้าใช้ไม่ดีสอบกับเพื่อน
ในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็มีระบบของ
จะให้
floating solar นะครับ ที่จะลอยน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้นะครับ อาจจะจ่ายไฟเข้าในระบบปี สอง ห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับถ้าจ่ายเข้าระบบได้เนี่ยก็จะเป็น floating solar ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ อันนี้เฟสแรกจริงๆทั้งหมดเนี่ยมันคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ แต่เฟสแรกนี่จะสร้างอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเริ่ม เปิดซองประกวดราคากัน แล้วก็ แล้วก็ปี หกแปด ก็เป็นต้นไปก็จะเริ่มสร้าง ถ้าปี หกเก้า ปลายปีก็จะจ่ายไฟเข้าระบบนะครับ
พูดถึงเอ่อสิ่งที่ประโยชน์ที่จะได้จากการสร้างทุ่นลอยน้ำตรงนี้ค่ะ ได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วใครบ้างที่จะได้ประโยชน์
ครับก็ตัวในส่วนของประโยชน์ของ floating solar นะครับก็เป็นหนึ่งก็คือเป็นการลดพลังงานที่เราใช้พวกฟอสซิลนะครับตอนนี้ก็เป็นพลังงานสะอาด ตอนนี้ เทรนด์ของโลกนะครับก็คือต้องเป็นพลังงานสะอาดนะครับประกอบกับกฟผ.เนี่ยก็ต้องทำตามที่นโยบายของภาครัฐนะครับต้องเป็น carbon neutrality นะครับภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็คือต้องต้องเข้าสู่ระบบตัวนี้นะครับ โครงการตัวนี้นะครับก็จะช่วยในส่วนของเสริมไฟระบบ นะครับแล้วก็มีราคาในอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็น เป็นพลังงานสะอาดนะครับในอนาคตถ้าสมมติว่าเทคโนโลยีมันสูงขึ้นมันก็ราคาค่าไฟก็จะช่วยลดค่าไฟลงนะครับที่ได้ชัดเจนแน่นอนก็คือพี่น้องชุมชนที่อยู่รอบๆเขื่อนนะครับช่วงที่จะก่อสร้างเนี่ยหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ย เราจะ ทางเขากำหนดมาเลยกฟผ.จะกำหนดมาเลยช่วงก่อสร้างเนี่ยหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยต้องต้อง จ่ายให้ เข้ากองทุนเนี่ยห้าหมื่นบาทนะครับเพราะฉะนั้นปีแรกที่เราสร้างเนี่ยก็จะต้องหนึ่งร้อยสี่สิบเมกะวัตต์เนี่ยจ่ายเข้ากองทุนอย่างน้อยเจ็ดล้านสร้างสองปีเนี่ยก็ปีละเจ็ดล้านสองปีก็สิบสี่ล้านนะครับอันนี้คือจ่ายเขาจ่ายค่าใช้จ่าย พอเดินไฟเข้าในระบบจ่ายไฟเข้าในระบบปุ๊บเนี่ยเงินเราผลิตไฟได้เท่าไหร่เราต้องส่งเข้ากองทุนยูนิตละหนึ่งสตางค์ นะครับถ้าเป็นพลังน้ำเนี่ยจะสองสตางค์ต่อหน่วยแต่อันนี้คือ floating solar solar พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะจ่ายหนึ่งสตางค์ต่อหน่วยเพื่อเข้ากองทุนกองทุนก็จะพัฒนา เนาะพี่น้องชุมชนรอบตรงตรงในพื้นที่ ที่เขาทำ floating solar แล้วแต่กำลังผลิตของเราระยะหนึ่งกิโลสามกิโลหรือห้ากิโล แล้วแต่กำลังการผลิตเนี่ยครับอันนี้แต่แต่ถ้ายิ่งผลิตมากเงินเข้ากองทุนก็เยอะนะครับแล้วก็ช่วงเฟสสองเฟสสามนะครับก็จะสร้างเพิ่มเติมเข้าไปอย่างเฟสสองเนี่ยสองร้อยแปดสิบ มันก็มากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองเท่าอย่างเงี้ยแทนที่จะเป็นปีละเจ็ดล้านมันก็จะเป็นสิบสี่ล้าน สองปีสร้างเสร็จก็ ยี่สิบแปดล้านอย่างเงี้ยครับยี่สิบแปดล้านก็เข้ากองทุนกองทุนนี้ก็พัฒนาในในรอบๆของ floating solar ไม่ได้ไปที่อื่นเพราะฉะนั้นชุมชนพี่น้องชุมชนจะได้แน่ๆสองปีนี้ก็คือยี่สิบแปดล้านอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าตัวแรกหนึ่งร้อยสี่สิบอีกหนึ่งสตางค์ก็ ก็จะเข้ากองทุนเยอะนะครับ แล้วก็ถ้ามันจะมีเฟสที่สามอีกนะครับเนาะเฟสที่สามอีกสามร้อยเมกะวัตต์ สามร้อยเมกะวัตต์ก็ประมาณมากกว่าสิบสี่ล้านต่อปี มันจะสร้างเฟสละประมาณสองปีอย่างเงี้ยเงิน ที่จะเข้าชุมชนนะครับ อันนี้ก็คือรายได้จาก ตอนก่อสร้างนะครับ แล้วอีกอันที่สองคือช่วงก่อสร้างเนี่ยก็จะมีการจ้าง แรงงานอยู่แล้วนะครับ แรงงานในท้องถิ่น อ่าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านการประกอบทุ่นการอะไรเงี้ยสองปีนี้ก็จะใช้แรงงานนะครับ สามก็คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถ้าท่านได้ไปดูหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นที่ลำตะคองนะอันเนี้ยอันนั้นพลังงานลมนะเนาะและพลังงานสูบกลับ แล้วก็ที่เขื่อนสิรินธร floating solar ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ในประเทศไทยเนาะคือ สี่สิบห้า เมกะวัตต์ แต่แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ของเขื่อนสิรินธรนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง อย่างเงี้ยมันก็เศรษฐกิจก้าวหน้าไปมากนะครับ อย่างที่นี่แหล่งท่องเที่ยวดีอยู่แล้ว ถ้าตรงนี้ขึ้น ก็หมายความว่าพี่น้องชุมชน ผู้ประกอบการแพพักแพล่องรีสอร์ทแถวนี้ถ้ามีคนมาเที่ยว ก็รายได้ก็จะเข้าในของพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์มากขึ้นกว่าเดิมครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน